สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายณเดชน์ เจษฎารมย์ ชื่อเล่นชื่อหุ่นเด็ก อยู่ชั้นป .สี่ เลขที่ สามสิบ วันนี้จะมามานะมานีบทที่ สิบสาม ครับ อย่างนี้ดีควรทำ บทนี้นะจะบอกให้ ทำอะไรไว้ย่อมมีผล หากทำดีผลดีดล ทำชั่วผลชั่วตอบแทน เมตตาธรรมนำความสุข หากใดทุกข์ดีเหลือแสน หมั่นฟังดูความรู้แน่น อ่านกราฟแผ่นได้ข้อมูล บ่ายวันอาทิตย์สายลมพัดเฉื่อยเย็นสบาย เด็กๆนั่งล้อมวงบนระเบียง บ้านที่ร่มเย็นด้วยเงาต้นไผ่ซึ่งทอดยาวลงมา เรามาเล่นต่อสำนวนกันดีไหม เราเริ่มก่อนนะ รักดีหามจั่ว รักชั่วหามเสา นิ่มตั้งต้น ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว นวลต่อ ใครดีดีตอบ ใครชอบตอบแทน ใครร้ายร้ายแสน เหมือนแม้นมันทำมา อ้นต่ออย่างเป็นจังหวะ โอ้โห พูดเป็นจังหวะคล้องจองเชียวนะ ไปจำมาจากไหนน่ะ นวลถาม จากหนังกำลังภายในน่ะสิ อ้นตอบ มีทั้งกตัญญูรู้คุณและอาฆาตพยาบาทจองเวรเลยนะ ไม่โหดร้ายไปหน่อยหรือ นิ่มออกความเห็น นั่นสิ ทำไมต้องแก้แค้นกันด้วย ให้อภัยกันไม่ได้หรือ นวลถาม คนเราก็มีทั้งดีทั้งชั่วแหละ จะดีจะชั่วอยู่ที่ตัวทำ จะสูงจะต่ำอยู่ที่ทำตัว อ้นสรุปด้วยท่าทางน่าเชื่อถือ อื้อหือ เสียงเด็กเด็กอุทานพร้อมกัน อ้นยืดอกยิบยิ้มรับ เราอยากรู้ใครน่ะจะบอกเราได้ว่าทำอย่างนี้ดีควรทำ และทำอย่างนี้ไม่ดีไม่ควรทำ นวลถาม พ่อแม่ครูไงล่ะ อ้นตอบอย่างมั่นใจ เสียงเจ้ามอมเห่ากรรโชกที่หน้าบ้าน แล้วเปลี่ยนเสียงเป็นงืดงาดทักทายอย่างคุ้นเคย เด็กๆลุกขึ้นชะเง้อชะเง้อชะเง้อมอง เห็นทิดยอดเดินหิ้วมะพร้าวน้ำหอมทะลายใหญ่มาด้วย พี่อุ่นเรือนออกไปรับ ทิดยอดส่งทะลายมะพร้าวให้ แล้วหันมายิ้มกับเด็กๆ พร้อมกับเดินขึ้นบันไดมานั่งร่วมวงด้วย พี่อุ่นเรือนออกไปรับทิดยอดส่งทะลายมะพร้าวให้ ทำอะไรกันเด็กๆ ทำการบ้านหรือ ทิดยอดถาม การบ้านนะทำเสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้มานั่งเล่นต่อสำนวนกัน แล้วนวลเขาอยากรู้ว่า ใครที่บอกว่าทำอย่างนี้ดีควรทำ ทำอย่างนี้ดีไม่ควร ทำอย่างนี้ไม่ดีไม่ควรทำ นิ่มอธิบาย พ่อแม่ครูใช่ไหมครับพี่ยอด ฉันรีบบอก อ้นรีบบอกเอาน่า เก่งนี่ ทิดยอดชม อ้นยิ้มแป้น แต่ว่าพ่อแม่ครูก็ยังได้รับการบอกการสอนต่อๆกันมาอีกนะ ทิดยอดพูด อ้นเปลี่ยนจากยิ้มแป้นเป็นหน้าแหยทันที เด็กๆต่างก็สงสัย มีสีหน้างงๆ ผู้ที่สั่งสอนเราให้รู้จักรับผิดชอบชั่วดี มีคุณธรรมคือศาสดาและผู้เผยแพร่คำสอนในศาสนาต่างๆ ได้แก่พระสงฆ์บาทหลวง อิหม่าม เป็นต้นผู้ที่ปฏิบัติตามคำสอนย่อมประสบความสำเร็จ มีความสุขในการดำรงชีวิต ทำให้สังคมร่มเย็นเป็นสุข ซึ่งเป็นอุดมคติของมนุษยชาติ ทิดยอดอธิบายและวางท่าเคร่งขรึม สาธุ เด็กๆร้องขึ้นพร้อมๆกัน พี่ยอดคะ ศาสดาทุกศาสนาสอนเหมือนกันหมดหรือเปล่าคะ นิ่มสงสัย ที่เหมือนกันทุกศาสนาก็คือ การสอนให้คนทำดีมีเมตตากรุณาต่อเพื่อนมนุษย์ ที่แตกต่างกันคือ ข้อบัญญัติข้อปฏิบัติประเพณี พิธีกรรม และศาสนสถานซึ่งมีวัดโบสถ์มัสยิด เป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนามีศิลปะการก่อสร้างที่สง่างามแตกต่างกันไป ทิดยอดอธิบายชัดเจน อย่างนั้นศาสนสถานก็เป็นสัญลักษณ์ส่วนหนึ่งของศาสนาน่ะสิคะ นิ่มถาม ใช่ เป็นสัญลักษณ์ของศาสนา ทิดยอดตอบ ทำไมสิ่งก่อสร้างทางศาสนาต้องสร้างให้สูงๆ มียอดแหลมขึ้นไปบนฟ้ากันทั้งหมดเลยล่ะคะ นิ่มตั้งข้อสังเกต เอาไว้ติดตั้งสายล่อฟ้าป้องกันฟ้าผ่าใช่ไหมคะ นวลถาม ไม่ใช่นะ บางคนเชื่อว่าจะได้ใกล้ชิดกับสวรรค์ต่างหาก สวรรค์อยู่บนฟ้าไงล่ะ อ้นบอก อ้าว แล้วสำนวนที่ว่าสวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจ ก็ค้านกันน่ะสิ นวลท้วง นั่นน่ะ เป็นคำเปรียบเปรียบเทียบการกระทำของเรานั่นเอง คนทำดีย่อมมีความสุขสดชื่นแจ่มใส อิ่มเอิบใจเหมือนอยู่บนสวรรค์ ส่วนคนทำชั่วนั้น แม้จะไม่มีใครรู้เห็นแต่ตนเองย่อมรู้อยู่แก่ใจ ความกังวลทุกข์ร้อนสุมอยู่ในใจเหมือนตกนรก ทุกศาสดาจึงมุ่งสอนให้คนทำแต่ความดี ทิดยอดตอบ แล้วพี่ยอดยังไม่ได้ตอบเลยว่าทำไมจึงนิยมสร้างให้สูงๆล่ะคะ นิ่มถามอีก อ๋อ ทุกศาสนาคงมีเหตุผลและแรงบันดาลใจของผู้สร้างจึงสร้างศาสนสถานให้สูงๆอย่างนั้น ทิดยอดอธิบายตามความเข้าใจ ผลไม้อร่อยอร่อยมาแล้วจ้ะ ผลไม้อร่อยอร่อยมาแล้วจ้ะ พี่อุ่นเรือนพูดพร้อมกับหันไปบอกเด็กๆว่า อ้อ ทั้งสามคนน่ะ ช่วยเข้าไปยกเหยือกน้ำกระเจี๊ยบ แก้วน้ำและกระติกน้ำแข็งบนโต๊ะหลังบ้านมาหน่อย แล้วทุกคนนั่งล้อมวงดื่มน้ำกระเจี๊ยบและรับประทานผลไม้ พร้อมกับเล่าเรื่องที่คุยกันให้พี่อุ่นเรือนฟัง ทิดยอดนั่งอมยิ้มอยู่ใกล้ๆ ศาสนาเป็นหลักดำเนินชีวิตของชุมชน จะว่าไปศาสนานั้นสอน คนให้ไม่ให้ทำชั่วได้ดีกว่ากฎหมาย คือรู้จักควบคุมตนเองได้ทั้งต่อหน้าและลับหลัง และควบคุมจิตใจไปด้วย พี่อุ่นเรือนร่วมวงพูดคุยได้สมกับเป็นนิติกรขององค์การบริหารส่วนตำบลหรือ อบต. ทุกคนนั่งรับประทานผลไม้อย่างเงียบๆอยู่ครู่หนึ่ง ทิดยอดจึงเอ่ยขึ้นว่าต้นเดือนหน้าวัดจะมีงานเทศกาลสงกรานต์ มีกิจกรรมหลายอย่าง พี่เป็นประธานฝ่ายการประกวดก่อพระเจดีย์ทราย พี่ขอชวนพวกเราเข้าร่วมประกวดประกวดด้วย สนใจไหม ทิดยอดมองหน้าเด็กๆและหันไปทางพี่อุ่นเรือน ตกลงค่ะ พี่อุ่นเรือนตอบ หลังจากสบตากับน้องๆแต่ละคน ไชโย เสียงเด็กๆร้องขึ้นพร้อมกับด้วยความดีใจ เราจะก่อพระเจดีย์ทรายให้ถึงสูงฟ้าเลย อ้นพูดเสียงดัง เราจะ เราจะช่วยกันขนทรายเข้าวัดนวลพูด ทุกคนยื่นยื่นมือขวามาวางคว่ำซ้อนกัน แล้วพูดเสียงดังพร้อมกันว่า อย่างนี้ดีควรทำ เฮ้ ครับ